Baby, how do you sleep when you lie to me? All that shame and all that danger. I'm hoping that my love will keep you up tonight. Baby, how do you sleep when you lie to me? All that fear and all that pressure. I'm hoping that my love will keep you up tonight. Tell me how do
ไอ้เลยไอ้เพลงไอ้นิ่ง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 ไปไหนหมดอะวะ
ดูดิ
โอ้
นี่
แม่
ช่วงหลังพลิ้วจริง ต้องยอมรับช่วงหลังเนี่ย
ไปลุกไป
ไปส่งน้อง
ส่งหน่อย
เสือสิงกระทิงแรดมันเยอะลูกไป
ไม่มีหรอกมีแต่เสือกระสิง
กระทิงแรดไม่มี
ไม่มี
นี่เสือกระสิงนี่
พวกคุณ3คนเนี่ยนะทำตัวแย่มากจริงมีครอบครัวกันแล้วทุกคน
เฮ้ยน้องซี
ดูทางด้านหลังเห็นไหมเขาปกติเขานิ่ง
ใช่ครับ
ทีมเป็นไรครับเป็นไรฮะ
ปวดท้องครับ
อยู่ๆก็ปวดท้อง
ใช่ครับพอดูจบปุ๊บปวดท้องเลยยืนตัวตรงไม่ได้เลย
นี่อันนี้พระเอกเก่าคุณนี่
แย้มแย้มแย้ม
ใช่ไหมล่ะเป็นไงพี่หม่ำเนี่ยตอนเขากำกับนี่เขามีอะไรแปลกๆไหมมีแบบชวนใครมา
มีอะไรแปลกๆไปที่กองถ่าย
มีไหมมีไหม
จริงๆถ้าไม่นับหน้าก็ไม่มีอะไรแปลกแล้วครับ
ไม่มีเหรอไม่มีอาหารใต้อะไรแบบไปส่งถึงกองมีไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มี
หรอก
ทำไมพี่
เมียไปด้วย
โอ้
อาหารอีสานกินกัน
ต้นปี65เพลงหนังผม
เรื่องอะไรครับ
ดีติ่งให้เธอช้ำ
ติ่งนี่คือ
ติ่งหู
อ๋อ
ดี
โมโหนางเอกใช่ไหม
ดีจนติ่งล้มอ่ะ
คิดดีไม่ได้เลยมาเล่นเกมกันดีกว่าฟังดีๆเดี๋ยวมีศาสตร์มาเชิญทางนี้ครับผมแบ่งทีมกันเลยฮะเจอกันตัวต่อตัวส่งตัวแทนมาใครแข่งทีมที่ไม่ได้แข่งมีหน้าที่ในการออกคำสั่งถ้าพูดคำว่าศาสตร์ปุ๊บใครหยิบขันนี่ได้ก่อนและศาสตร์ฝ่ายตรงข้ามได้ทีมนั้นได้คะแนนแข่งกัน3รอบ
ข้างนอกฝนก็ตกข้างในแอร์ก็เย็น
ฮะ
สาดน้ำกัน
ครับ
เฮ้ยไม่ไหนนิดเดียว
เมื่อกี้รถมนต์เขาจนฉ่ำหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย ช่วงละครน่ะเปื่อยหมดแล้วน่ะ
เปื่อยหมด
อ่ะคู่แรกมา
เอาเลยไหมคุณดีมกับพี่หม่ำเจอกับทีมคุณทอมแล้วก็พี่เท่งครับ มาเลย จังหวะแล้วแต่พี่โหน่งเลย
ไอ้ศาสตร์เนี่ยผมสั่งคำว่าศาสตร์พอศาสตร์เลยเนี่ย เขาต้องศาสตร์กันเองหรือว่ายังไงฮะ
เขาศาสตร์กันเองฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาศาสตร์คนอื่นเนี่ยเขาจะเสียคะแนนไหมครับผม
ไม่เสียครับแล้วแต่เขา
น้องซีบอกว่าไม่เสียคะแนนด้วย
ไม่เสียมันไม่เสียไง
โอ้
เยอะซะด้วยตัวนี้
มาอีกแล้ว
ยังไงก็ต้องมีใบแดงใบเหลืองนะหรือว่าผิดกติกานะ
ฮะต้องทำตามคำสั่งเขานะเขาบอกให้ทำอะไรต้องทำนะ
ปรบมือลองสิปรบมือ จับมือยิ้ม หัวเราะ หันซ้าย หันซ้าย
ซ้าย ไง
อ๋อไม่เห็น หันซ้าย
เอาอย่างเนี่ย
ยังนี่ก็นี่เอาแล้วนี่เอาแล้วไง
เอายังเนี่ย
เอาแล้วไงเริ่มแล้วนี่ไง
เริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วครับ หันหัว
เดี๋ยวมือมือ มือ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 
พี่กติกาเด้อใบเหลืองก่อนตักเตือนได้
มือต้องอยู่งี้ฮะ
ตักเตือนได้
มือต้องอยู่งี้อยู่งี้
ตักเตือนเลยกรรมการดูเลยใครผิด
ใช้ได้ข้างเดียวอ่ะ
ใช้ได้ข้างเดียวเลยนะ สัตว์ สัตว์ โอ้ยอย่างนี้ถือว่าผิดกติกา
โอ้ยต้องหยิบ
คุณต้องหยิบครับอย่างนี้เขาเรียกปัดครับคุณเท่ง
อ๋อเหรอ
อย่าใช้คำว่าเออเหรอ
พี่ต้องหยิบดิ
ผิดกติกาเนี่ยคุณปัดใส่เขาเนี่ย
ครับ
อ๋อนึกก็ได้ไง
ไม่ได้
มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไม่ได้ก็ไม่ได้ไง
อีกสองครั้งอีกสองครั้ง
เอามาเฮ้ยทำไมขันใหญ่ขึ้นวะ
มันเล็บก็ง่ายไปไง
เกาหู เกาหัว คันตา
เดี๋ยว
เวลาเกาเราชอบก้มเกาอ่ะ
ก็ติดนิสัยไง
ติดนิสัยก้มเกาไงอายคนไงอายคนก้มเกากลัวเพื่อน เกาอะไรมั่งเกาตรงเกาตาอายคนเนี่ย
สัตว์
ได้ ใครอยู่ด้วยก่อนนะเมื่อกี้
ผมหยิบ
พี่มัมดึงคะแนน รอบสุดท้ายนะ
ไม่ค่อยเย็นเลยเนาะน้ำเนี่ย กลัวจะเป็นรอบหลังแล้วสิ
ทำ
ดิม
ครับผม
สุดท้ายดิม
พร้อมไหมครับ
ยัง
ตื่นเต้นอ่ะ
รอบสุดท้ายนะฮะพร้อมแล้วไป
ยกแขน จับมือ
จับมือ
อ่ะจับมือกันแล้วก็ สัตว์
พูดยากฮะเมื่อกี้ต้องดูภาพช้านี้ถือว่าพร้อมกันเอามาอีกรอบนึงครับเปลี่ยนใหม่พี่เท่งพี่หม่ำกลับมาเลยครับมา เขาพร้อมกันอ่ะ
เหมือนเขานัดกันนะ
เขาจับพร้อมกัน
เหมือนเขาจะไม่ยอมเปียกแล้วขันใหญ่ไว้ทำไมอ่ะ
อาจจะเป็นรอบหลัง
โอ้โหเหนียวมากนะฮะคู่นี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สติดีๆพร้อมแล้ว
มือ
นั่งลงครับ สายหัวครับสายหัว
สาย
ทำความเคารพ แอบต่างคนต่างแอบ
อะไรเขาเนี่ย
แอบไม่เห็นหน้ากันแอบไม่ให้เห็นหน้ากันนะแอบ
ห้ามเห็นหน้ากันนะครับ
ต้องไม่เห็นครับไม่เห็น
ไม่เห็นมันก็น่ากลัวดิ เห็นดิ
ก็ยังไม่รู้ไงแอบครับแอบ
มือ
ยกแขนยกแขนยกแขน mini heart สัตว์ สาด
เพราะฉะนั้นรอบนี้นะทีมพี่หม่ำชนะนะครับ พี่โหน่งกับพี่เท่งครับเชิญ
อ้าวทำไมสองขัน
ขันใครขันมันเลย
ไว้นึกแล้วเชียว โหมา เตรียมตัวเลยพวกเรา เตรียมตัวนะครับ จ้องที่ขันตัวเองไว้ พอสาดปุ๊บสาดเลย โอเค อ้าวอย่าห้ามพยายามยกมือสั่งต้องยก อันนี้ถูกต้องแล้ว อย่าส่ายหน้านะครับจ้องไปที่ขันตัวเองแล้วเราจะรู้กันสั่งปุ๊บสาดปั๊บโอเค อะไร
พร้อม
พร้อม
สวัสดี
สวัสดีครับ
ทำความเคารพ ตีหัว3 ทีตีหัวตัวเอง ดังๆต่างคนต่างตีคนละ3 ที 3 ที ตีตะก้มครับก้มครับ
ไปเพิ่งทีเดียวเอง
หนึ่ง สอง สอง สาธุ สาธุ
เขาสาธุนี่ถือว่าฟาวนะ
ไม่ฟาวเขาไม่รู้คนว่าศาสตร์ไง เปลี่ยนน้ำ
เฮ้ย ปิ๊ก คนละไส้
นี่ก็เยอะอีกหน่อยเยอะเอง
หน่อยอ๋อแต่หนักอันนี้ถือว่าเสียเปรียบนะ เตรียมตัว
โหน่งตีมือเท่ง3 ที ดีดหูเท่ง3 ที ตีหัว3 ที
เอาทำไมไม่
มันแล้วแต่ผมจัง
ไม่ได้จังเหมือนจะรู้กันสองคน
ตีหัวก็ทีนึง
เนี่ยตกแกจะหมดแล้วกูตัดจริงเลย
สวัสดี สาธุ สวัสดี คำนับ สาธุ
พี่เท่งก่อนไหม พี่เท่งก่อนพี่เท่งได้ไปหนึ่งคะแนน เปลี่ยนดีกว่ากรรมการเอาพี่เท่งออกแล้วไม่เอาแล้ว ขอน้ำหวานดีกว่า
หวานเหรอ
สั่งเลยสั่งเลยเอาให้เดินนะจังหวะดีๆนะฮะ พร้อมแล้ว
ห้ามสายกรรมการนะ
ฟังดีๆนะฟังดีๆพร้อมแล้วไปน้ำหวานครับ
ยกซ้าย
อะไรนะ
ยกขวา ใส่สะโพก กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนหมุนสิคะหมุน สาดค่ะ
รอบนี้นะทำได้ไปหนึ่งคะแนน เยี่ยมยอ
มา
คำสุดท้ายนะ
สุดท้ายนะ
คืออะไรอ่ะ
ใครหยิบเอาขันเดียวเลยใครหยิบได้ก็เอาเลย ขันเดียวเลย
เอากรรมการไปไหนนะครับ
พี่มาอยู่ตรงนี้ด้วยสิ
แม่ติดตา
โอ้เหนียวเลยอ่ะ ฟังดีๆนะกรรมการเขาอยู่ไกล
ปล่อยมือดิ
เดี๋ยวนี้
เขาก็ยังไม่ปล่อยเลยเนี่ย
อย่าไปจับสิ
คุณเท่งก็ปล่อยสิครับ
เอาออกมาก่อน
เอ้าปล่อยมือสิครับ
ปล่อยด้วยกันเลย
เอาปล่อยใน1 2 3
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรนะ
มาแล้ว
อ๋อดูว่าสัน
จับพร้อมกันจับกัน
อันนี้จับพร้อมกัน
มือไขว้หลังมือไขว้หลังมือไขว้หลัง
เอามือไขว้หลังครับ
มือไขว้หลังไว้
ปล่อยสิครับ คุณเท่งครับ
มือออกด้วย
เอาคุณเท่งไปสิครับมือผมพ้นแล้วเนี่ย เอาไป
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
เอางี้
เอาไง
จีจุ้มเลย
เพื่ออะไรอ่ะ ฟังเขาดีกว่า
ชัดเจนเลย
ชัดเจนไง
เนี่ยแพ้ชนะเลย
แพ้ชนะเลย
แล้วห้ามหนีนะ
ไม่หนี
วางเลย
อย่าจับอย่าจับ
2 ใน 3
2 ใน 3 1
2 3
โอ้ย
โอ้ยคือไงอ่ะเมื่อกี้
มาปุ๊บเนี่ยมาที่เลย ก็ดูมันเนี่ย
อยู่ที่หัวเลยข้างหลังเนี่ยแล้วมาเลย
1 2 3 3
จะเอาออกข้างบนหรือออกข้างล่าง เอาออกข้างบนเนี่ยหรือออกข้างล่างงี้
เอาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่คุยกับคุณได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่แล้ว
สุดท้ายเรียกเองสุดท้าย
มันเยอะดีวะ
มาเอานี่
เอางี้ แพ้ก็แพ้เลยขันใหญ่มาเลยน้ำแดงเนี่ยมา สุดท้ายเลย
ใหญ่ไปเลย
เราโดนแล้ว
ก็ไม่รู้อะ คือแพ้ก็โดนเลยอะ มา เอาง่ายๆเลยแพ้โดนเลย
เอางี้ไหมตามเพลงตามซวยเลย
ยังไงอะ
ความนึกหงาย ให้โยนเองด้วย
ผมโยนเองนะ
ความ
แต่ผมต้องโยนเองนะ ลองก่อนสมมติว่าผมเอาคว่ำ
นี่ถ้าเล่นได้แล้ว
เอาจริงได้เลย
ได้แล้ว
นี่ถ้าจริงผมชนะเลย
นะเลยเนี่ย
นี่เจ้าจริงยังเนี่ย
เอาตามซวยนะ
เอาออกอะไรก็ได้
อะไร
มือเอาออกอะไรก็ได้นี่คว่ำหรือไงอ่ะ
มือมา เอง
คว่ำหรือไง
อันนี้ลองก่อนนะ เอาหงาย โอ้โหเอาจริงดีกว่า
เอาสิเอาเลย
เอาเลยให้โดนเอง
เอาเลยเอาเลย
เอางี้แหละแพ้ชนะไปเลยดูดิ อาจารย์เฮงซวยอาบก็อาบด้วยกันไหนๆก็เปื้อนแล้ว
พอแล้ว
ไม่อาบเลยเหรออาบเนี่ย อาบหรือเปล่าต้องอาบไหม
เช็ดเอาเนี่ย
เร็วๆมา
มีเลย
แพ้ดีให้สาด
นี่เตรียมก่อนว่า มา เอานะ
แล้วเพื่ออะไรอ่ะ
อ๋อก็เตรียมไว้ไงกันหนีไง
เอาแล้วชนะล่ะ
ทำไปสิ มา1 2 3ไป
มาเดี๋ยว มันออกกันไกลแท้ๆเรา
เอาโอเคเพราะฉะนั้นหมายความว่าทีมของคุณทองกับพี่เท่งได้ไป2คะแนน